สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ลูกรีวิว อี พี สามสิบเจ็ด กลับมาแล้วค่ะ
เย้ วันนี้เห็นเราเป็นยังไงคะ ใส่ชุด
เพราะว่า
เข้าธีมเทศกาลสุดๆใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่าอีกไม่กี่วันจะวันตรุษจีนแล้ว ค่ะ
ก็เราจะได้ถือโอกาสมาอวยพรวันปีใหม่ของจีนด้วยนะคะ
อ่ะ
อะไรนะลูก
ให้คุณแม่เลย
ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้นะคะ ก็คือขอให้มีความสุข
โอเคเก่งมาก
เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวเรื่องอะไรคะลูกเดี๋ยวเข้าเรื่องกัน
ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาพาดูยาริส
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งในรุ่นที่ก็เป็นที่นิยมมาก
เป็นที่นิยมเป็นที่ฮอตฮิตเพราะว่ายาริสเนี่ยตีเป็นรถอ่ะเหมือนห้าประตู
ๆ ของโตโยต้าเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราบอกกันว่าเราจะมารีวิวทั้งหมดเนี่ยหกคัน
มันมีสามโฉม
ก็คือมีทั้งหมดสามรุ่นสามโฉมนะคะ ก็คือโฉมเนี่ยเป็นโฉมที่
gen แรกเลยอ่ะเป็น gen แรกของยาริสเขาเลย
โอ้เป็นอะไรที่ขายดีมากๆนะคะเป็นอะไรที่ขายดีมากๆนะคะ ตัวเนี้ยก็คือ
ค่ะ
วันนี้เราจะเอาให้มาดูอันนี้รถเข้าใหม่เนี่ย
ค่ะ
ปกติเวลาเข้ามาที่ร้านเราถ้าบอกว่ารถเข้าใหม่รอรอปรับสภาพก็คือยังไม่ทำอะไรเลยนะคะเห็นเห็นไหมหนูเห็นไหมคะเนี่ยสเกิร์ตก็จะยังมีรอย
อ่ะยังไม่ทำอะไรจริงๆสีข้างล่างยังไม่เก็บเลย ปกติเราจะเก็บให้หมด
เนี่ย เนี่ยสเกิร์ตก็จะมีรอยขีดข่วนอยู่นะคะ ตัวนี้ให้สเกิร์ตให้อะไรรอบคันหมดแล้วนะคะ แล้วก็ได้ได้แม็กมาด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เข้ากับตัวรถได้ดีได้เป็นดำเงานะคะแม็กแม็กเนี่ยเป็นเป็นซี่เป็นดำเงา ก็เข้ากับตัวรถสีขาวได้ดี
ค่ะ
มือ
คือตัวนี้เป็นตัว E Limited
E Limited ใช่ไหมคะ
เลยนะ ค่ะ
E Limited ปีอะไรคะลูก
ปี เก้าจุดสิบ ค่ะ
ปี ศูนย์เก้าจุดหนึ่งศูนย์ นะคะผ่อนประมาณสี่ประมาณ
ใช่
ห้าพัน นะ
อ่ะ
ตีคร่าวๆก็ผ่อนประมาณ ห้าพัน ได้สีขาวได้สเกิร์ตรอบคันได้เป็นตัว
ห้าพันนี่คือไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ
E Limited
ไม่ดาวไม่อะไรเลย
มาอยู่ที่เท่าไหร่คะลูกน่ะ
อยู่ๆอยู่ๆก็กระโดดไปไหมเมื่อกี้บอกห้าพันนี่อยู่ที่ประมาณนี่นี่คือแบบเราไม่ดาวไม่อะไรเลยก็อยู่ที่ห้าพันถ้าใครดาวก็จะต่ำลงมาอีก
ก็จะต่ำลงมาหน่อย
โอเค
ค่ะ
ค่ะ ตรงตรงนี้มาอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนะคะ
มาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ถ้าปี ศูนย์เก้าจุดหนึ่งศูนย์ ก็ถือว่าไม่ไม่เยอะนะคะ
ใช่
มาดูสภาพข้างในกันไหมคะลูก
ค่ะ
ว่ารถประมาณปี ศูนย์เก้าจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยสภาพเป็นไงบ้างนะคะ ค่ะ ดูคุณเนี่ยขอขอดูหน่อย เป็นตัว E Limited นะคะ เดี๋ยวเป็นเบาะนั่งเป็นยังไง โอ้โห รถเข้าใหม่ก็ยังไม่ได้อะไรยังไงเยอะแยะมากมายนะคะ แต่แต่คุณแม่ว่าขนาดรถเข้าใหม่ก็ยัง คือเราดูเสน่ห์รถเราก็จะรู้แล้วว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ระบบระบบของมันก็คือเนี่ย ตามนี้เลย
ค่ะ
ระบบแอร์ก็มือหมุนใช้งานง่ายทุกอย่าง คือ Toyota ก็ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ แต่ลูกลูกค้าก็ถือว่าเขาดูแลรถดีนะเพราะเบาะนี่ก็คือเป็นเบาะเดิมๆที่ติดที่ติดมาจากตั้งแต่แรกเลย
ค่ะ เบาะผ้าละอืม
ไม่มีรอยขาดไม่มีอะไรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ทุกอย่างโอเคหมด เดี๋ยวคุณแม่ขอ
ก็เหลือเก็บรายละเอียด
Apple บอกว่า
อืม
Apple มีโครงการขยายฐานลูกค้าไปที่ตลาดแอปพลิเคชัน
นิดๆเล็กๆน้อยๆที่ ที่ปกติถ้า
อืม
เอ อาร์
ตั้ง
โดยปัจจุบันนะคะมีแอปเอ
ตั้งขายเนี่ยมันก็จะเนียนกริบ
อาร์
อืม
และ
ก็คือราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ใช่ไหมคะ คันนี้ก็ถือว่า เอ่อด้วยราคาได้สีได้ชุดแต่งรอบคัน เมื่อกี้มีสเกิร์ตรอบคันหมดเลยนะคะ
ค่ะ
มี scuff plate มีอะไรให้หมดไม่ใช่ scuff plate เขาเรียกว่าอะไรนะไอตัวเหมือนเหมือนเหมือนอลูอลูมิเนียมหรือสแตนเลสอะเวลาที่เปิดปิดนะคุณแม่ก็จำไม่ได้ละอ่ะก็คือมีให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ Toyota ดูแลง่ายโอเค อันดับแรกๆคือเรามันดูแลง่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะอะไหล่อะไรทุกอย่างก็หาง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค
อืมคู่มืออะไรก็ยังมีอยู่พร้อมค่ะ
มีคู่มือก็ยังมีอยู่นะคะ ก็แสดงว่าลูกค้าเขาค่อนข้างดูแลเอาใจใส่ดีนะคะ
โอเค
อ่าโอเค ก็คือคันนี้ถ้าภายในก็ประมาณนี้มันเป็นรถรถสไตล์ห้าประตูนะคะ
ได้ ค่ะ
ราคา สองสี่เก้า เป็นตัว E Limited นะคะ ได้แม็กพร้อมได้ได้แม็กได้สเกิร์ตคุณแม่ว่าชุดแต่งนี่ก็หมดหลายตังค์แล้วนะลูก
ค่ะ
อ่าแค่ชุดแต่งเนี่ยมาดูมาดูด้านหลังไหมคะลูก
ได้
อืม โอเค เนี่ยด้านหลังก็น่ารักดีค่ะ มันเป็นรถที่แบบว่าใช้ในเมืองเนี่ยน่าจะดีมากเลย เพราะว่าหาที่จอดง่ายนะคะ
ค่ะ
ที่เก็บที่อะไรไอ้ตัวนี้ก็ถอดออกได้อ่า
อ๋ออันนี้จะเป็นเบาะวางเท้าแต่ว่าเขาเอามาวางไว้ข้างหลังก่อนจะได้ทำความสะอาดง่าย
ใช่ เอามาวางไว้ข้างหลังก่อนใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือถือว่าเป็นก็ก็สมบูรณ์แบบอยู่นะ ถ้าถ้าดูรวมๆก็ถือว่าใช้ได้นะคะ
ๆค่ะ
ก็คือถ้าถ้าสมมุติว่าชงเสร็จอะไรเสร็จทำความสะอาดเสร็จก็น่าจะโอเค
ก็เดิมหมด ค่ะ
ค่ะ เป็นรถสไตล์ห้าประตูเล็กๆ น่ารักนะคะ
โอเค
เนี่ยค่ะเป็นตัว E E Limited นะคะ จะมีตัวนี้ติดบอกไว้อยู่ ไมล์แสนเจ็ดหมื่นกว่าโลนะคะ สนใจก็เออขิงแม่ไม่ได้เปิดไอเนี่ย ฝากระโปรง
ข้างหน้าใช่ไหมคะ
ฝากระโปรง อืมหนูเปิดฝากระโปรงให้หน่อย เพราะที่นี่บางทีเวลารถรอปรับสภาพรออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแจ้งไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ โอเค คุณแม่เปิด อุ้ยฝามันเบาน่ารักดีอะ ไม่หนักเลย ง่าย
ตรงนู้นค่ะ โอเคอันนี้คือมันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเนี่ย
ยังไม่ทำอะไรเลยเขาก็เช็ดทำความสะอาดนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวคุณแม่ขอดูหน้า เพราะว่าปีลึกๆเนี่ยคุณแม่จะขอดูละเอียดนิดนึง
ใช
นะคะได้ได้หน้าเดิมนะคะ
่
หน้าถือว่าหน้าเดิม
ค่ะ
เอ่อแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะคะ แล้วก็เอ่อ ด้านหน้าไม่มีโดนอะไรมา ข้างล่างไม่มีโดนช้อนมา ถือว่าคันนี้ค่อนข้าง คือคือคือ
ค่อนข้าง เนียบนะ
ก็คือถ้าเทียบปีเดียวกับรถของเขาเองเนี่ย ถ้าเป็นเทียบกับปีเดียวกันอ่ะคุณแม่ว่าก็ถือว่าเขา
ค่ะ
สภาพน่าใช้มากอะค่ะ คือด้วยความที่มันผ่อนไม่ไม่แพงประมาณห้าพัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ หรือว่าใครอยากจะผ่อนถูกนั้นก็ก็เพิ่มเงินดาวหน่อย แต่ว่าของเราที่ร้านตอนนี้ลูกค้าประวัติดีอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มต้นเริ่มต้นดาวที่ศูนย์บาทอยู่แล้ว นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มีโปรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อเก้าเก้าเก้าออกรถได้เลยประมาณนี้นะคะออกเก้าเก้าเก้าคือออกรถออกรถเก้าร้อยเก้าสิบ
อืม อ่าใช่ ถือแบงค์พันมา
อ่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ขอแค่ประวัติดี
ใช่
ได้เงินทอนด้วย
ใช่ค่ะ ก็คือโปรตอนนี้ก็คือเนี่ยเก้าเก้าเก้าเพราะว่าของเราเนี่ยธนาคารค่อนข้างปล่อยสินเชื่อให้ลูกค้ายอดค่อนข้างสูงนะคะ ก็ดีก็โอเคหมด
ใช่ค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นเป็นร้านขนาดใหญ่แล้ว
อ่า ค่ะหนู
นะคะเดี๋ยวเรามาคันถัดไปกันเลยดีกว่า
เป็นสีดำนะคะ
ใช่เลยคันนี้สีดำปีสิบสอง
ค่ะ ปีปีสิบสองก็จะใหม่กว่าตัวโน้นหน่อยนะคะ
ค่ะ
เอ่อมาอยู่ที่เท่าไหร่คะลูก
สองแสนเอ้ย มาอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันค่ะ
หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันนะคะ แต่ตัวเนี้ยก็คือมันจะมีติด แอล พี จี มาด้วยนะคะเป็นตัวติด แอล พี จี มาด้วยราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
สองแสนสี่หมื่นเก้าพันค่ะ
เอ๊ะราคาเท่ากันเลยนะ ถูกไหมคะ
ถูกปะถูกต้อง
เก้าสามสี่เอ๊ะราคาเท่ากันเลยนะคะเนี่ยตัวเกณฑ์นี้กับตัวนี้เอ้ย
สองสี่เก้าราคาเท่ากันทั้งคู่
เอ้ยแต่อันนี้อันนี้ดูบอกราคาถูกว่าเนี่ย
สองสี่เก้าเหมือนกันค่ะ
สองสี่เก้าอันนี้ก็สองสี่เก้าแต่ตัวนี้เป็นตัว E ธรรมดา
อันนี้ก็สองสี่เก้าแต่ว่าตัวนี้เป็น E ธรรมดานะมันเป็น
แล้วก็
E Limited
แล้วก็ติดแก๊สมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอติดแก๊สมาเสร็จปุ๊บเราก็จะเหมือนกับว่าราคามันก็จะ
ถึงจะปีสิบสองก็จริงแต่ว่าราคาก็จะลงมาหน่อย
เออใช่ค่ะราคาก็จะลงมาหน่อย ตัว E
ก็แบบแบบที่บอกเนาะทั้งทั้งเรื่องรุ่นทั้งเรื่องอะไรคือ
อืมเอ้ยแต่ตัวนี้ทำข้างในดีนะลูก
มีผลหมด
ตัวนี้อ่าตัวนี้เขาติดจอมา
ค่ะ
สองสี่เก้าก็เรทผ่อนก็พอๆกับคันคันที่แล้วนะคะ
อ่ะ คัน ใช่ค่ะ
อ่าเรทผ่อนเท่าๆกัน
ก็แล้วแล้วแต่คนชอบเลยใครชอบแบบแต่งมาให้แล้วเนียนเนียนก็คันเมื่อกี้ก็ตอบโจทย์อยู่
อืม ใช่ อันนี้ปี สองพันสิบสอง นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่อยากจะให้ดูนิดนึงว่าด้านหลังอ่ะถ้าถ้าติดแก๊สมาเป็นเขาติดแก๊สแบบไหนมานะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้เป็น เอ้ย ตัวนี้ไม่ใช่ตัว E พูดพูดผิดทำไมมันถูกกว่า คุณแม่ถึงรู้ละ
เอ้ยมันตัวเจ
มันเป็นตัว J อ่า มันเป็นตัว J มันก็จะเหมือนกับรถอ่ะ Toyota ก็จะมีอย่างเงี้ยลูกมีมีตัว J ตัว E E Limited ตัว G ตัว S อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เนี่ยเนี่ยจริงๆอ่ะ ตรงคู่มือต้องอยู่ด้านล่าง แต่นี่เขาน่าจะติดแก๊สมานะคะ ติดแก๊สน่าจะเป็นแก๊สถังโดนัทหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมคะ เขาทำเรียบร้อยมากเลยอะค่ะลูก
อืม อืม
ถามว่าไมล์เยอะไหมไมล์ก็ไม่เยอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ได้เป็นตัว J นะคะ
ค่ะสำหรับปีสิบสองก็ถือว่าไม่ไม่เยอะ
คือ อ่าคู่มือก็มีให้พร้อมนะคะ ตัวเนี้ยเบาะก็ปรับไปด้านหน้าได้นะเห็นไหม เนี่ยแค่กดตรงนี้แล้วก็พับไปด้านหน้าสามารถเก็บของได้เพิ่มมากขึ้นอีก
ใช่ ค่ะ
เวลาไปซื้อของเยอะๆนะคะ
อืม
อ้าว อ้าว
ความจริงมันสามารถพับจนเหมือนนอนไปได้เลยด้วย
ถูกใช่ค่ะ เนี่ยมันพับไปข้างหน้าได้อะไรได้
ค่ะ ใช่
ค่ะ โอเค รถก็เรียบร้อยดีนะคะ รถคันนี้ทำความสะอาดหมดแล้ว
ค่ะ รถคันนี้ก็คือพร้อมขับออกไปได้เลย
นะคะ ใช่ค่ะ ปกติถ้าเป็นตัว J อ่ะแม็กติดรถมา มันจะเป็นตัวล้อกระทะ แต่ตัวนี้ก็คือเป็นล้อแม็ก
อืม
เป็นเอาเข้าล้อแม็กตัว E มาใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ภายในก็เหมือนใกล้ๆเคียงกับกับตรงโน้น คุณแม่ก็จะไม่ไม่ลงรายละเอียดเยอะ
ใช่
ยางก็ยังใช้ได้อีก
ก็จะมีคันนี้ก็จะมีที่เขาติดหน้าหน้าจอมาให้
ยาวเหมือนกัน อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็คันนี้เท่าที่ดูมีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ
อ่าฮะ ก็เนี่ยเขาติดจอมาอะไรมา
ใช่มีก็จะน่าจะมีเซ็นเซอร์อะไรมาแล้ว
คือเขาดูดูแล้วเจ้าของอ่ะเขาเขารักรถเขาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะคะเขาใส่เขาติดจอติดอะไรมาให้มันดูพร้อมใช้งานอะไรเงี้ย
พร้อม safety พร้อมแล้วคันนี้
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเค เอ่อหนูจะให้
ผู้หญิงขับก็น่าจะสบายใจ
จะเปิดด้านหน้าไหมหรือจะยังไงเอ่ย
ได้ค่ะลองเปิดดูก็ได้ว่าเอ้ยสภาพหลังจากชงมาแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
โอเค เป็นไงหนูวันนี้ก็จะแดงกันนิดนึง
ใช่
น่ารักจังเยย ผม
นะคะจะละ
<laughs> อ่าโอเค
อ่า
ขึ้นมานิดนึงโอเคลงมาได้เลย
ค่ะ
เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือสภาพที่ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เนี่ยทุกอย่างเรียบร้อยฝากระโปรงฝากระโปรงทุกอย่างเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะคะก็
ค่ะ
คือก็เราก็บอกหลายรอบแล้วนะคะว่าเอ้ยโดนรถโดนชนมาอะไรมาเราไม่ซื้อเข้าอยู่แล้วใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
เออหรือไม่ก็เผื่อมันมีรถที่เข้ามาเทิร์นที่มันอาจจะโดนเบียดโดนอะไรมาแล้วก็แล้วก็แจ้งตามตรงกับลูกค้าไปนะคะว่าเอ้ยรถมันมีตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ
อืม
คือก็ก็ดูรวมๆคันนี้ก็ซื้อได้สบายใจค่ะ ไม่มีอะไรนะหนูที่หนูบอกครั้งที่แล้วไม่มีตาดีได้ตาร้ายตาร้ายเสียมาเพชรยนต์ตายังไงก็ได้รถดีกลับไปนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าเราคัดมาแล้วตั้งแต่แผนกซื้อของเราเนาะ
ค่ะ คันนี้ก็คุ้มค่าตรงที่ว่าติดแก๊สมาให้พร้อมถ้าคุณชอบความประหยัดนะคะ
ค่ะ
ไม่ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะอยู่แค่แสนหกหมื่นกว่าโลราคาสองแสนสี่หมื่นกว่าบาทก็ผ่อนประมาณห้าพันนะคะก็สบายๆค่ะ
ค่ะ อันนี้ based on เจ็ดสิบสองงวดทุกคันเนาะ
ใช่
พวกห้าพันโอเค
ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะเอารุ่นที่เป็นรุ่นถัดจากรุ่นนี้มันก็จะเป็นรุ่นนี้
ใช่อันนี้คือรุ่นแบบเจนแรกๆเลยเจนแรกสุด
นะคะ อ่าอันเนี้ยก็คือเจนนี้รู้สึกจะถึงปีสิบสองถึงปีสิบสามนี่แหละถ้าคุณแม่จำไม่ผิด
แล้วก็มาฝั่งนี้ ใช่
ปีสิบสามแล้วก็ปีสิบสามปลายปีมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้แล้วอ่าพอเป็นสิบสามปลายปีก็จะเป็นโฉมนี้
ก็ตัดมา โฉมใหม่ โอเคงั้น
ค่ะก็จะมีเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูอยู่สองคันนะลูก
ค่ะ
ก็คือเอาตัวนี้ไหม ตัวนี้กับตัวนี้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เพราะตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัว E กับตัว G ถูกไหมถ้าจำไม่ผิด
ได้จะได้พาดูเลยว่าเออ
อันนี้ตัว G
ทั้งสองรุ่นมันต่างกันยังไงเนาะ
อันนี้ตัว G ใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว E อ่ะเอ้ยตัว G
ตัวนี้ก็ E เหมือนกันค่ะอันนี้ E ค่ะ
เอออันนี้ตัว G เราเปิดแค่คันเดียวพอสองคันเนี่ยแล้วก็เพราะว่าข้างในเหมือนกันหมด
งั้นเรา งั้นเราเปิดอันนี้กับอันนี้ค่ะ
อ่าคันนี้เป็นตัวเป็นตัว J
เป็นตัว E ค่ะ
อ่ะพูดผิดอีกอ่ะ อะไรของเขาเนี่ย แม่พูดผิดนะไม่ใช่ลูกพูดผิดเออรุ่นนี้เป็นปีเป็นปีสองพันสิบสามนะคะเออราคาอยู่ที่สามแสนหนึ่ง
ค่ะ
ผ่อนอยู่ประมาณหกพันนิดๆนะคะหกพันนิดๆแล้วก็มาอยู่ที่
อืม
เท่าไหร่ลูก
ตอนนี้ไมล์ของคันนี้อยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันค่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันกิโลประมาณนั้นนะคะราคาสามแสนหนึ่งก็ถือว่าคุ้มค่าได้เป็นสีขาวแม็กได้เป็นอะไรนะคะลูกเขาเขาใส่แม็กแต่งมานะ
ใช่เป็นสีส้ม
อ่าแม็กแต่งถ้าใครชอบแต่ถ้าใครไม่ชอบก็บอกเราได้นะคะเดี๋ยวเราเราเปลี่ยนสีให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้วยนะ
อืมใช่ภายในภายในเขาจะภายในตกแต่งใหม่แล้วนะคันนี้
ค่ะ
ภายในจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะคิง เบาะเบาะก็ทำสวยดีเหมือนกันนะ อืม
เออบอกเขาเย็บสีเดียวกันกับแม็กที่เขาไปแต่งมาเลย
อืมคุณแม่มีความรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นเอ่อมันจะใหญ่กว่าตัวโน้นหน่อยนึง
อ่าใช่ค่ะ
มันจะกว้างกว่านะคะ มันจะมีความกว้างกว่าแม้แม้กระทั่ง
ใช่ใช่ใช่ ถ้าดูจากทรงข้างหน้าก็เหมือนจะ
ทรงก็ดูมันจะใหญ่กว่าค่ะเนาะแล้วก็ด้านหลังคุณแม่ว่าน่าจะเก็บของได้เยอะกว่าด้วย
ใช่ อืม
แต่จำได้ว่าเราอ่ะเคยรีวิวรถรุ่นเนี้ยเป็น อี พี แรกของเราเลย
ใช่
ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเอ้ยเราเราจะรีวิวอะไรยังไงดี
เราเพราะเราอยากรีวิวรถคันแรกของเราเราอยากรีวิวอะไรนะ
อ่า
อะไรที่มันดูคุ้มค่าคุ้มราคา
เออใช่แต่ว่าวันนี้ก็มีที่เอามาก็คุ้มค่าคุ้มราคานะ
ใช่
ผ่อนสี่พันไปปลายผ่อนห้าพันกว่าหกพันกว่าอะไรเงี้ยก็ถือว่าคุ้มค่าแล้ว
ก็ถ้า อี พี แรกเราเลือกยาริสแปลว่าเราก็ค่อนข้างรู้สึกว่ายาริสมันค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า
ใช่ใช่เป็นอีพี แรกเราเลยแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยตอนแรกอะที่เราจะรีวิวเราจะทำยังไงกันดีเราจะรีวิวอะไรดีเราก็คิดกันเยอะเหมือนกันเพราะคนรีวิวเยอะแยะหมดเลยเราก็เอ้ยโอเคเรารีวิวความน่าเชื่อเชื่อถือความน่าเชื่อมั่นให้ลูกค้าดีกว่าไหม
ใช่ ค่ะ อืม อืม
เราเห็นอะไรเราก็พูดตามตรงไปอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ต้องหมกเม็ดไม่ต้องปิดบังอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เป็นที่มาของเราสองคนแม่ลูกใช่ไหมลูก
ค่ะ เดี๋ยวเราพาดูข้างหลังดีกว่าเนาะ
อืมพาดูข้างหลังดีกว่าปะข้างหน้าไม่ต้องดูหรือจะดูไหมลูก
ข้างหน้าคันนี้ปีสิบสามก็เปิดไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวพาดูทุกคันเลยจะได้
อ่าพาดูทุกคันเลยก็ได้ค่ะ
พาดูทุกคันที่เปิดเลยวันนี้เพราะว่า
เอาคุณแม่ก็หากุญแจไม่เจออยู่นี่
โอเค
อืม
นะคะ เปิดแย้ว
โอเคเห็นไหมคะข้างหลังมันจะกว้างกว่ามีถาดมีอะไรให้พร้อมเสร็จหมดแล้วนะคะเออตัวนี้โอเคนะเนี่ยลูก
ใช่ อืม ใช่ เหมือนที่คุณแม่พูดจริงๆค่ะว่าหลังปีสิบสามขึ้นไปมันรู้สึกได้เลยว่ามันกว้างขึ้น
อืม ตัวนี้มันกว้างกว่า อ่ามันกว้างกว่านะคะแล้วก็หนูถ้าไปดูแค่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 ภายในห้องผู้โดยสารก็ก็กว้างกว่าอยู่แล้ว
ค่ะ ก็รู้สึกแล้ว ใช่ แค่ได้นั่งก็จะรู้สึกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะก็เหมือนกับแพงกว่าตัวนั้นยังไม่ถึงแสนเลยแต่ได้เปลี่ยนโฉมละ
ใช่ก็
นะแพงแพงกว่ากันมัน
ก็แล้วแต่ลูกค้าเราชอบเนาะ
เอ่อบางบางคนก็อาจจะชอบแบบนั้นก็ได้อะไรเงี้ยบางค่นก็ชอบโฉมนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่แบบความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช ใช่ใช่ใช่ค่ะ
รถเดิมๆเหมือนเดิมนะคะไม่ต้องไม่ต้องอะไรเยอะมากมายได้เป็นตัวได้เป็นตัว E นะคะได้สีขาวไมล์ไม่ได้เยอะมากถ้าเทียบกับปีละปีสิบสาม
หนึ่งสี่หนึ่งใช่ไหมหนึ่งสี่หนึ่ง
อืมหนึ่งสี่หนึ่ง
ผ่อนอยู่ที่ประมาณหกพันนะคะคันนี้
โอเค อืมโอเคดูเดินหน้ารถดิฮะคิงลองดูที่หน้ารถเป็นไงรถนี้ชงเสร็จแล้วเนี่ยเอี่ยมขนาดนี้นะคะเนี่ยเอี่ยมหมดเลย
อ่ะ โอเค เนี่ยดูตามน็อตได้เลยค่ะ เวลามา
อืม
เรามาดูน็อตกันก่อน ถ้าซ่อมมันจะต้องถอดน็อตออกเนาะ
อ่า แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งหนูลองดูก็ได้ว่าเวลาเราดูดูสีเนี่ยดูสีความความสม่ำเสมอของสีมันนะคะพวกเนี่ยพวกด้านข้างเนี่ย
อันนี้ด้วย ดูสีมันเสมอไหม ค่ะ บางชิ้นเขาไปแก้มาสีมันจะโดดออกมาเลย
อ่าใช่สีใช่ว่ามันทำมาอะไรอย่างเงี้ย
ว่าชิ้นเนี้ยมันจะไม่เหมือนเพื่อน เราก็ต้องดูสภาพโดยรวมว่าทุกชิ้นน่ะมันสีใกล้กันไหม
อ่า ใช่เดี๋ยวเราค่อยมาปิดทีเดียวดีกว่าไหมลูก
ได้ดีค่ะ
เออ
จะได้
ใช่
ไปต่อกันเลยเร็วๆเลย
จะได้ไปต่อเลยนะคะแล้วต่อไปเราก็จะพามาดูตัว
นะคะ
G นะคะตัว
ค่ะ
G เนี่ยมันจะได้ออปชั่นอะไรต่างออกไปหนูเรามาดูมันได้รู้สึกถ้าคุณแม่
อืม คันนี้จะได้ Engine Start แล้วถ้าเป็นตัว G อ่ะ
เฮ้ยแต่ราคาคุ้มมากเลยอ่ะ
สามสองเก้าเพิ่มมาจากคันนี้
สามสองเก้า
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
ไมล์ก็ใกล้เคียงกันไมล์แสนสี่หมื่นหกพันกว่าโลนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้เป็นตัว G ได้ราคา
ได้ปีสิบสี่
คุณแม่ว่าคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอน
ใช่
คันเนี้ย
ผ่อนประมาณหกพันบาท
คือไม่มั่นใจว่าตัวเองตั้งราคาผิดหรือเปล่าเนี่ย
มันถูกแปลกๆเหรอ
สามสองเก้าเนี่ยเออใช่ผ่อนหกพันกว่าไม่ใช่มันห่างกันปีนึงนะแต่ว่าราคาต่างกันแค่หมื่นเดียวเอง
มันห่างกันปีหนึ่ง ใช่แต่รุ่น
มามาก่อนเลือกก่อน
อ่ะ
ได้ติดตัว G นะใช่แล้วมาตัว
ได้ตัว G ด้วยตัวนี้
G
Engine Start แล้วคุณแม่ลอง
ตัว G หนูเห็นไหมเนี่ย หนูหนูเห็นไหมคะเนี่ยลูกมันจะมีเอ่อไฟเลี้ยวกระจกมองข้างละ
เอา อ่ะไม่พอติดติดอันนี้มาหมดแล้วอ่ะ
อ่าไฟเลี้ยวกระจกมองข้างแล้วก็มือจับเห็นไหมไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่อันนี้มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย
ติดฟิล์มมาหมดแล้วด้วยคันนี้
อ่าอันนี้พร้อมใช้เลยอะค่ะ
อันนี้พร้อมใช้ของจริงค่ะ
เอ้ยแต่ภายในก็โอเคด้วยเนี่ยใครมาก่อนเลือกก่อนจริงภายในได้เป็นเบาะหนังนะคะ อ่า
อ่า อี พี อี พี นี้ก็บอกเลยเงินเดือนสัก หมื่นสองถึงอ่า
ซื้อได้
safe safe เลยหมื่นห้าซื้อได้เครดิตแบบใสกิ้ง
หมื่นสองก็ได้นี่
หมื่นสองก็ได้
หมื่นสองก็ซื้อรถได้แล้วนะคะ
ค่ะ
หมื่นสองซื้อรถได้แล้วตัวนี้ดีอย่างมันเป็นเนี่ยนะคะเห็นไหมคะเป็น Engine Start แล้วนะคะเป็น Engine Start
คัน ที่ผ่อนสี่พันเงินเดือนหมื่นหนึ่งยังไหวเลย
อ่าระบบแอร์มันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะ
ค่ะ
แล้วก็มีเป็นพวงมาลัย multifunction ถ้าเป็นตัว G
ใช่
ก็คือสิ่งมันที่มันเพิ่มมานะคะเออน่าใช้น่าใช้
คันนี้โอเคแล้วก็สภาพอะไรเนียนกิฟไม่มีอะไรถลอกเลยสักอย่าง
อ่า สภาพเห็นไหมคะที่ อ่าใช่เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยบางทีมันเป็นหนังเวลาใครใช้อะไรไม่ระวังเนี่ยมันจะมีอะไรเออถลอกบ้างมีกาวมีอะไรติดบ้างแต่อันนี้ก็คือคือเนี้ยบหมดนะคะมีเนี้ยบหมดทุกอย่างได้เป็นเบาะหนังด้ายแดงอีกต่างหาก
จะถลอก ใช่โอเคเลยคันนี้
เออโอเคคันเนี้ยคันเนี้ยพร้อมใช้สุดๆนะคะแต่ด้านหลังเราจะไม่เปิดให้ดูเนาะเพราะว่ามันใกล้เคียงกันแต่คุณแม่จะไปเปิดด้านหน้าให้ดูเอ้ยแต่ก็ไปเปิดหลังก็ดีนะจะได้รู้สภาพ
ได้ค่ะ ได้ได้ ได้ ได้
อ่านะคะ
ได้หมดเลยค่ะ
เอ้ยแต่แต่คันเนี้ยคุ้ม
แต่คือบอกเลยคันนี้กิฟไม่ไม่ต้องดูละเอียดมากก็คือพอรู้เลย
ก็ผ่อน ผ่อนประมาณหกพันสี่ หกพันกว่าๆนะคะหกพันสี่ถ้าเราไม่อยากดาวเลยถ้าเราเราอยากใช้โปรเก้าเก้าเก้าออกรถเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันสี่ร้อย หกพันห้าร้อย ประมาณนี้
โอเค
เงินเดือนก็ประมาณสักหมื่นสามซื้อคันนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
safe safe หมื่นสามใช่
อ่าหมื่นสามหมื่นสองหมื่นสามมาได้ค่ะเอ้า
อ่ะคุณแม่ลืมปิดเครื่องค่ะมา
ไม่ไม่ใส่ไม่ดูดิ แก่แล้วแก่เลยอ่ะ แอร์เย็นมากเลยโหลูก
อ่าได้แล้ว
อันนี้เป็นตัว G โอเค เป็นตัว G ได้เดิมหมดนะคะ
ค่ะ
โอเคฝากระโปรงท้ายเดิมได้เดิมหมด
โอเค อุปอุปกรณ์เครื่องมืออะไรทุกอย่างครบ
อุปกรณ์เครื่องมือครบหมดนะคะ
อ่าแต่ว่าคันนี้ฝาถาดหลังหายนะ
หนูเนี่ยเบะ อ่าหนูเนี่ย
คุณแม่แถมไหม
แถมก็ได้ หนูหนูลองดูดิว่าเนี่ยถ้าเราจะดูว่าท้ายโดนช้อนมาหรือเปล่ามันจะมีซีลมะพร้าวอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ขา
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยก็เดิมหมดนะคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะได้เดิมหมดเลย นะคะยางก็ยังดูใหม่อยู่ยังไม่ได้ลงถนนเลย นะคะ ค่ะเพราะเนี่ยโอเคเลยคันนี้พร้อมทุกอย่าง คันนี้เขาจองไปหรือยังก็ไม่รู้น่าจะยังนะเพราะปกติถ้าจองเขาจะมีป้ายอยู่ด้านหน้า
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
โอเคก็เดี๋ยวไปดูด้านหน้านิดนึง
แต่คันนี้เท่าเท่าที่ดูมาถ้าคอนเซปต์คุ้มค่าคุ้มราคาของเราคันนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คุ้มมาก อืม
แต่ก็แล้วแต่
โอเค
ความชอบของลูกค้าแต่ละคนด้วยเนาะ
อืม
อันนี้ก
โอเคอันนี้ก็เนียบหมดนะคะ
็ โอเคเหมือนกันกับคันที่แล้วเลย
ก็เหมือนกับคันโน้นเลย อ่า ได้เดิมหมด
ค่ะ
ทุกอย่างนะคะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยอ๋อ
อุปกรณ์ดูชิ้นดูไม่มีการถอดแน่นอน
ใช่ค่ะ ทุกอย่างเดิมหมด
นะคะ
นะคะ โอเค คันนี้ก็ ผ่านไปแล้วก็ต่อ
ได้เลย
ไอ้คันนี้เราจะ
คันนี
จะไม่เปิดให้ดูนะ เพ้ราะว่ามันเป็นรุ่นเดียวกับตัวนี้
ค่ะ
อ่า คันนี้ไมล์เท่าไหร่คะลูก
คันนี้ คันนี้ไม่มั่นใจอะค่ะ
อืม อ้าวไม่มีในนั้นหรอ
ไม่มีค่ะ
คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ เออไมล์อยู่ที่ เท่าไหร่อะลูก ทำงานกันหน่อยสิ
อ้าวคุณแม่อ่ะตามไม่ดีหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันค่ะ เดี๋ยวขอสรุปให้ลูกค้าเลยเนาะ
เอ้ยแสนแสน หนึ่งแสนเท่าไหร่นะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันค่ะ
โอเคไมล์ใกล้เคียงกันปี สองพันสิบสาม
ปีสองพันสิบสามค่ะ
ราคา สามหนึ่งเก้า สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้เป็นตัว G ได้ปี สิบสาม นะคะ
ใช่โอเค คันนี้ออปชันจะเหมือนคันที่เราเพิ่งรีวิวไปเลย
อ่า ก็คือออกมา ออกมาอันเดียวกันเลย
แค่คนละสี
ใช่ค่ะ แค่คนละสีแค่นั้นเอง
นะคะ แล้วก็
อย่างอื่นก็เหมือนกันหมดไมล์ก็ใกล้เคียงกัน
แล้วก็เรื่องราคา ราคาคันนี้สามหนึ่งเก้าอันนี้สามสองเก้า
สามหนึ่งเก้า เนี่ยที่คุณแม่บอกว่า เอ้ย ดูซิเนี่ยขนาดรถปีเดียวกัน เอ้ย คนละปี อันนี้ปีสิบสี่ อันนี้ปีสิบสาม
ใช่แต่ว่า
อ่า แต่ว่าทุกอย่างเหมือนกันหมด
ใช่ได้ได้ตัว G เหมือนกัน
ใช่ เราจะขายรถส่วนใหญ่แล้ว คือที่ร้านก็คือเราจะตั้งราคารถตามสภาพอะค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างตามสภาพหมด อ๋อ ภายในเหมือนคันโน้นเลย
เป็น Engine Start อะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยค่ะทั้งหน้าทั้งหลังจะเหมือนกับคันเมื่อกี้เลยแค่คนละสีกับคนละปีเท่านั้นเอง
งั้นคุณแม่ ไม่พูด อ่าเหมือนกันคัน อ่าคันนี้คันนี้เขาติดกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยละ
อืมใช่ค่ะ
ฟิล์มก็มีพร้อมใช้นะคะ
อันนี้
ค่ะ กันศาสตร์ทุกอย่างมีหมด
โอเค
ฟิล์มพร้อมใช้ แล้วเราก็จะมาตัวที่มันมีใหม่ขึ้นมาอีกใหม่เลยค่ะ
ค่ะ
คือตัวนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ก็น้อย หกหมื่น กว่าโลนะคะ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
แสนหกหมื่นเก้าพันใช่
ก็คือผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน กว่า เอ้ย คันนั้นก็ผ่อนอยู่ หกพัน หกพัน กว่าๆหน่อยๆ
ค่ะ อันนี้เจ็ดพัน
อันนี้เจ็ดพัน กว่านะคะ ได้เป็นโฉมดีขึ้นมาอีก
ในปีสิบเจ็ด
นะคะ ได้โฉมใหม่ขึ้นมาอีก
ก็ถือว่า เป็นปีใหม่สุดในคลิปนี้เลย
อ่า ตัวนี้เป็นเป็นตัว เอ ที นะคะ หนึ่งจุดสอง เจ นะคะ เป็นตัว J ตัว J ตัว J จะดูได้เนี่ย ถ้าเขาไม่แต่งอะไรเลยแบบมาเดิมๆเนี่ย ก็จะได้เป็นล้อประมาณนี้นะคะ
ล็อกเขาเรียกว่าอะไรนะกระทะ
ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็สามารถปรับเปลี่ยนได้
เขาเรียกว่าล้ออะไรนะคะ กระทะ
ล้อกระทะค่ะ ค่ะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ อ่ะ มาดูภายในสิคะว่าตัวนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ได้ แต่คันนี้อาจจะไม่ได้พาดูเรื่อง
คันคันนี้เขาเรียกมันเป็นมันเป็นซีดานนะ ปกติยาริสอ่ะ มันจะออกมาเป็นห้าประตู มีเพิ่งมีรุ่นเนี้ยที่เป็นยาริสที่มันมีแบบเป็นซีดาน
อ
เป็นืสี่ประตูออกมานะคะ
ม โอเค
อืม
เยี่ยม
เห็นภายในเขาก็จะตกแต่งที่มันต่างออกไป เอากุญแจมากันดีกว่า
อ้าว
เดี๋ยวคุณแม่ขอกุญแจนิดนึง
โอ้ โอเค
เพราะว่ามีคนร้อนอ่ะ คุณแม่ดูละ
ใช่เหงื่อออกเยอะมาก
อืม อากาศเริ่มร้อนนะคุณแม่ว่า
<laughs>
โอเค
เข้าเดือนสองแล้วเนาะ
โอ้โห โอ้โห โห เสียง ไม่ต้องทำอะไรเลย เครื่องเสียงมี ยู เอส บี มีอะไรหมดนะคะ
ค่ะ
โอเค
เยี่ยมเลยแอร์เย็นมาก
ขนาดเป็น ขนาดเป็นตัว J นะคะลูก อ่า เออเบาหน่อยดีกว่าละอ้าวมีคนไม่อยากลงจากรถตอนนี้
เย็นมาก
เอ่อ
เยี่ยม
แล้วเขาก็ตกแต่งเป็นคอนโซลเป็นหนังพวงมาลัยเป็นหนัง
ค่ะ
เออทุกอย่างก็ดูโอเคนะคะ
ใช่
สไตล์โตโยต้าใช้งานง่าย ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน ดูเปิดดูในเก๊มีอะไรบ้างลูก
ก็จะมีถ้าถ้าแม่นๆนะต้องมีคู่มือการใช้งาน
อ่าโอเคคันนี้มีคู่มือการใช้งานนะคะ
เย่ ใช่ค่ะ
โอเคภายในก็กว้างขวางสบายนะคะ
ค่ะ
ค่ะตรงเนี้ยขอคุณแม่เปิดดูด้านหลังหน่อยเพราะว่า
ได้เลย
เพราะว่าปกติรุ่นนี้ไม่ค่อยได้ ยังไม่เห็นที่มันเป็น อันนี้ฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงหลังโอเค อ่ะ
โอเค
ไม่มีมีคนไม่อยากลงจากรถเท่าไหร่
ใช่เพราะมันเย็นมาก
อันนี้ไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะเนี่ย
หกหมื่นกว่าค่ะ
หกหมื่นกว่าโลโอเค ค่ะไมล์ที่หกหมื่นกว่าโลนะคะ
หกหมื่นกว่าโลครับ เออใช่แบบที่คุณแม่บอกคันนี้มันเป็นยาริสซีดานแล้วมัน มันไม่ใช่ห้าประตูมันคือสี่ประตู
อ่าใช่มันคือสี่ประตูความกว้างขวาง
หลังมันก็จะปิดเปิดถึงกันไม่ได้แล้ว
อ่าใช่ใช่โอ
แต่ความกว้างขวางเอ๊ะอันนี้มันใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ๆอันนี้อัลติสเลยนะ
ใกล้ๆกับจะเอาติสเลยนะเนี่ยใช่ค่ะมันเหมือนก็ มันก็
คล้ายๆกันเลยอ่ะ
คล้ายๆวีออสไหม
ใกล้ๆวีออสใกล้ๆอัลติสเลยค่ะ
เออเออใช่ใช่เดี๋ยวดูดูดูเปิดดูนี่เป็นไงบ้าง
อ่ะก็คือ
เออ
อ้าว
นี่อะไรอะลูก
มันคือใยอ่ะ
เป็นแบบนี้ เออ
แต่ว่า ไอยางมันน่าจะอยู่ข้าง
เดี๋ยวนะ เออมันเป็นยังไง
ข้างหลังนี่ป่ะ
เดี๋ยวนะ
ข้างล่างนี่ป่ะ
เราต้องไปเราต้องไปศึกษาข้อมูลนิดนึงตัวนี้
แล้วก็ตรง
อืม
นี้ก็จะเป็น
อืมแต่ได้แต่แต่ก็ได้เดิมอยู่
โอเค ครับ
เดี๋ยวต้องศึกษาข้อมูลจากพี่ตั้มมาแล้วว่ามันยังไงบ้าง นะคะโอเค รถข้างหลังดีหมดนะคะ
ค่ะ
ได้เดิมหมดทุกอย่างค่ะ
คือด้วยปีสิบเจ็ดมันก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากด้วยอะค่ะ
อ่าสะ สะโพกซ้ายขวาเดิม ตรงนี้ไม่มีรอยถลอกขีดข่วนเห็นไหมคะ
แล้วการใช้งานมันก็น้อยหกหมื่นโลอะ
อืม ใช่ค่ะถ้าดูอย่างเงี้ยเราไม่มีรอยขีดข่วนอะรู้เลย
ตกเขาขับปีละไม่ถึงหมื่นโลเองนะ
อ่าใช่นี่ปีสองพันสิบเจ็ดนะคะเป็นยาริส
ค่ะ
เอ ที คุณไม่ออกเสียงถูกปะเนี่ย
เอทีฟถูกค่ะ
น่าจะถูกอยู่นะลูก อ่ะโอเคหนูลองเปิดดูหน้าสิคะดูได้หน้าเดิมไหม
คุณแม่เปิดแล้วเนาะโอเค
อืมเปิดละ วันนี้วันนี้ก็วันวันอาทิตย์คนก็จะค่อนข้างเยอะมาดูรถเยอะหน่อย อ้าว
เอ้ย
แม่ทำให้มา
หาไม่เจอแป๊บ
อืม
อาจจะละ
โอเค อ่ะเป็นไงบ้างคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกุญแจ
โอเค
โอเคอ่ะคุณคุณ
ทุกอย่างเรียบร้อยหมดโอ๊ยแม่ว่าไม่ต้องนั่นดูดูอะไรเยอะแยะเลยค่ะเพราะมันดีมันเดิมอยู่แล้วอะลูก
อ้าว อ้าว เอื้อเอื้อ
มาโอเค มันได้ดีได้เดิมอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ ก็
เออ
ที่แจ้งไปที่บอกว่าปีค่อนข้างใหม่
อืม
มันก็จะ
ได้ใช่
มันก็จะไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเยอะแยะมาก ก็ที่ดูมากสุดก็คือดูว่ามันคานเดิมไหมเท่านั้นเอง
อืม
แต่เรื่องแบบสภาพการใช้งานก็น่าจะ
เดี๋ยวคุณแม่ขออันนี้นิดนึงเดี๋ยวคุณแม่ดูว่า อันนี้เขายังเก็บให้เราไม่ค่อยเรียบร้อย ทะเบียนรถด้วยนะคะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเรา
ก็มีขัดออกได้พวกนี้
อ่าเราจะมีทีมช่างเราคอยดูให้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้เป็นไงมั่งคะลูกวันเนี้ย
นะคะ วันนี้ก็เอาขนยาริสมาให้ดูหลายคันเลยเกือบทุกโฉมเกือบทุกรุ่นที่เรามีเนาะ
ได้ยาริสครบถ้วนเลย อ่า ใช่ค่ะ ไม่ใช่มีแค่นี้บอกก่อนมีเยอะกว่านี้นะคะ
ค่ะ มีอีก โทรมานะคะ
แต่เราก็ ก็ถ้าให้เรารีวิวหมดร้านก็คงก็คงไม่ไหวนะคะ
ใช่เลย จริง
ก็วันนี้เราสองคนฝากฝากโปรกันฝากโปรกันเอาโปรกัน
ฝากติด อ่าโปรคืออะไรนะเก้าเก้าเก้า
ออกเก้าเก้าเก้า
พกแบงค์พันมาแถมตังทอน
อืมหนึ่งบาท
หนึ่งบาท
เออ
นะคะเออก็คือมีเก้าเก้าเก้าบาทออกรถได้เลยสำหรับตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะเก้าเก้าเก้าออกรถได้เลยนะคะ ก็อยากผ่อนประมาณไหนก็แจ้งเข้ามานะคะ ว่าเราเอ่อเงินเดือนประมาณนี้
ค่ะ
อยากผ่อนเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ
ได้รถ สเปคอะไรประมาณไหนบ้างคือ
อ่าใช่
คือปรึกษาเราก็ได้เนาะถือให้เราเป็นที่ปรึกษาก็ได้ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
สอบถามได้หมด ใช่ค่ะปรึกษาได้หมด อ่า บางคนเขาไม่ฟิกรถก็มีนะเขาบอกว่าเอยอยากผ่อนประมาณสี่พันกว่าห้าพันกว่า
ใช่ใช่ใช่ เข้าใจบางคนเขาแค่อยากมีรถขับเฉยๆ มันจะได้สบายกับแบบครอบครัวเขาหรือตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้นั่งรถสาธารณะก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันเรื่องโควิดเรื่องอะไรยังไงนะคะมีรถส่วนตัวก็ความสะดวกก็เยอะแล้วก็ผ่อนอยู่สี่พันกว่าห้าพันกว่าก็ไม่ก็น่าจะเบาเรื่องค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ
อ่าเข้าใจ เข้าใจ ใช่ ใช่ โทรมาแล้วก็บอกสเปคของลูกค้าให้เราทราบก็ได้
นะคะ ค่ะทำงานอะไรรายได้มาจากไหน
นะคะ อืม อืม
อยากผ่อนประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็โทรแจ้งมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราสองคนก็พยายามจะรับโจทย์พวกนี้มาแล้วก็ส่งต่อให้พวกพี่ๆที่เป็นฝ่ายขายเขาอธิบายแล้วก็บอกเงื่อนไขให้ฟังนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้มั่นใจบริษัทเพชรยนต์นะคะว่าพยายามคัดสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็อ่ะอีกรอบนึงตรุษจีนนี้ก็
จินอะไรนะ
ก็ขออวยพรให้แฟนๆแล้วทุกคนนะคะก็เฮงๆรวยๆปังๆนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ
ค่ะ ว้าว เก่งมาก
โอเคค่ะ
โอเค วันนี้เอ่อวันนี้เราก็อยู่กันที่เพชรยนต์สาขาใหญ่นะคะ เหมือนเดิมเลยเหมือนทุก อี พี ก็คือตอนนี้เราอยู่กันที่กรุงเทพใกล้ๆสวนสยามค่ะ
ค่ะโอเคพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะวันนี้เราสองคนก็
ค่ะ ฝาก อีพี สามสิบเจ็ด ไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเพชรยนต์ด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายตุงตุงแช่ตุงตุงแช่